เดี๋ยวมาชมงานประกอบแชสซี Isuzu D-Max Highlander ตัว สูง 4 ประตูคันนี้กัน นะครับ หลังจากที่ดัดแชสซีเสร็จเรียบร้อย นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะติดตามรถคันนี้ดีอยู่นะครับ ผมก็จะ ล้างอุปกรณ์ช่วงล่างปีกนกบนล่างนะครับ แหลกพวงมาลัย แล้วก็น็อตนะครับ ถังน้ำมัน นะครับ แป๊บเบรก ท่อยางต่างๆนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงอุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนนะครับ ก็จะเช็ดล้างทำความสะอาด นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่ารถคันนี้ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรอะไรบ้าง นะครับ ตัวนี้ก็คือลูกยางหัวเก๋ง1ชุด แล้วก็น็อต1ชุด ลูกยางหัวเก๋งของ Isuzu D-Max นะครับ ตัว 4 ประตูนะครับจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ้าอายุการใช้งานนะครับเกิน 10 ปีขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปนั่งตรงถังน้ำมัน นะครับ ยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์เห็นไหมครับ ยางแท่นเครื่อง คันนี้ขาดเลยนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นเนี่ยลูกค้ายังไม่รู้เลยนะครับ ตอนที่ขับรถ ตอนที่ซ่อมมาแล้วแล้วก็ใช้งานอยู่เนี่ยยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์พวกนี้ขาดหมดนะครับ รถคันนี้ถ้าเป็นงานเหมาซ่อมเนี่ยนะครับ หรือคุมราคาไว้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วซ่อมออกมาได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับลูกค้าขาดทุนแน่นอนนะครับ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่นะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับ ช่วงล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกนกโช้คนะครับ ลูกมงลูกหมากคอมงโคม้ายางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์นะครับ เราก็จะมาประกอบแหลกพวงมาลัยเข้าก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ งานของผมนะครับรถนะครับถ้า เป็นงานแก้ดัดแชสซีหรือเป็นงานซ่อมตัวถังนะครับ ผมจะดูแลนะครับ ส่วนมากเลยเนี่ยผมจะดูแลทั้งหมดเลยนะครับไปตั้งแต่รื้อถอดประกอบนะครับ จนถึงรถออกนะครับ เช็คพุงเช็คไฟนะครับ เติมน้ำยาแอร์นะครับ พวกนี้นะครับ ผมจะเป็นคนดูแลหมดนะครับ ต้องผ่านมือผมหมดมันถึงจะ ผมถึงจะมั่นใจนะครับ ในรถแต่ละคันที่ผมประกอบออกมา มันก็เหมือนกับงาน เริ่มต้นรื้อออกแล้วก็ประกอบใหม่นะครับ เหมือนกับเราประกอบรถยนต์ขึ้นมาใหม่คันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นบางคันที่เป็นงานรีโนเวทเนี่ยนะถ้าเขาทำสีนอกในหรือชุดอุปกรณ์ภายในอย่างไฮรัก วีโก้นะครับ ที่เคยลงคลิปไปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูแล้วนะครับคันนั้นก็จะรื้อออกหมดเลย ถ้าเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็ประกอบมาดีหน่อย นะครับ แต่ ประกอบแบบว่าพวกน็อตพวกอะไรก็เข้าที่เหลือหลงเหลือน็อตเดิมไว้บ้างอะไรประมาณนี้มันก็ยังจะโอเคนะครับ แต่บางคันเนี่ยนะครับบางคันนะครับน็อตนี่มั่วไปหมดนะครับอย่างคันนี้น็อตภายในห้องเครื่องนะครับภายในห้องเครื่องนี้ก็ มั่วเหมือนกันนะครับคันนี้ก็ทำในซุ้มล้อแล้วก็แผงหลังเครื่อง นะครับผมก็รื้อถอดอุปกรณ์ภายในห้องเครื่องออกหมดเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูช่วงท้ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะลงเป็น2ช่วงนะครับช่วงละ13นาทีนะครับเพราะว่าถ้าลงยาวเนี่ยผมบันทึกแล้วก็ตัดคลิปไว้ประมาณ26นาทีก็แบ่งครึ่งมาลงให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะครับเดี๋ยวถ้าลงยาวเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วมันเบื่อนะครับหลังจากที่ติดตั้งแหลกพวงมาลัยเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เดินแป๊บน้ำมันเบรกนะครับแป๊บน้ำมันเบรก แล้วก็แป๊บน้ำมันดีเซลนะครับก็จะล้างเช็ดทำความสะอาดนี่รถคันนี้นะครับเป็นรถอยู่จังหวัดน่าจะอยู่สะเซิงเซามั้งนะครับเป็น FC ช่างศักดิ์นะครับอยู่สะเซิงเซา นะครับก็ รถเนี่ย สภาพการใช้งานเนี่ยมันเป็นดินแดงนะครับตอนนี้ก็คือรถเนี่ย สตาร์ทเครื่องติดเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ ตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเย็นวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยววันจันทร์นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับ EP แรกแล้วนะครับก็จะเอารถ D-Max คันนี้นะครับไปตั้งศูนย์เพราะว่าผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้กำลังทยอยที่จะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเอาแบบละเอียดละเอียดแบบ Exclusive ทุกขั้นตอนการทำงานนะครับไม่ว่า ทุกขั้นตอนการทำงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการถอดการรื้อการซ่อมการดัดแชสซีงานทำสีผมลงให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับ FC สำหรับเพื่อนๆนะครับทั้งที่อยู่ใน ประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ให้ความสนใจทางด้านงานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์งานแก้งานดัดแชสซีนะครับบางคนก็บอกว่าเพิ่งเห็นช่างศักดิ์ทำแบบนี้นะครับถ้าเป็นคลิปก่อนๆนะครับผมลงให้ดู ช่วงนั้นก่อนๆนั้นอาจจะเป็นแค่งานประกันนะครับแล้วก็ ทางอู่เนี่ยยังไม่ได้รับงานเข้ามาแก้แบบนี้นะครับอาจจะมี โทรมาสอบถามเข้ามาบ้างนะครับบางท่านก็อาจจะรับราคาไม่ไหวราคามันแรงเกินไปหรืออะไรประมาณนี้แต่สำหรับราคา ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าราคามันก็ ประมาณนี้แหละไม่แรงจนเกินไปหรอกนะครับเพราะว่า งานที่ผมทำออกไปเนี่ยงานทั้งพ่นสีกันสนิมให้หรือจะพ่นสี เชสซีแบบโรงงานนะครับผมล้างทำความสะอาดให้ทุกจุดดูแลเองนะครับก็ถือว่า ถือว่าคุ้มนะครับลูกค้าแบบว่าไม่ต้องไปเจ็บอีกนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับถ้ามาให้ผมดูแลนะครับผมก็ ดูแลรถของท่านนะครับดูแลรถของลูกค้านะครับให้เหมือนรถผมแน่นอนนะครับนี่ติดตั้งถังน้ำมันเข้าไปทุกอย่างนะครับงานทุกอย่างผมทำคนเดียวนะครับอย่างวันนี้นะครับผมก็ไล่น้ำมันเบรกคนเดียวไล่น้ำมันคลัตช์คนเดียวนะครับเดี๋ยว ผมจะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องช่างศักดิ์ Channel แฟนเพจไว้เลยหรือไม่ก็ทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ ช่องสีแดงช่องตอตออะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกช่องทางเพราะว่าผมจะ ตอนนี้ผมพยายามที่จะ แบ่งปันนะครับ พยายามที่จะแบ่งปันความรู้ที่ผม นะครับมีอยู่ นะครับออกไปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้มากที่สุด นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับคนที่ อยากจะนำเทคนิคดีๆของผมไปปรับใช้ไม่อยากจะให้คือ ในส่วนตัวของผมเนี่ย ไม่อยากจะให้ ลูกค้า ที่เอารถไปซ่อมแล้วเจอสภาพแบบนี้ต้องกลับมาแก้แล้วแก้อีกนะครับ มันก็รู้สึก เขาเรียกเห็นใจลูกค้าเนาะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเงินมันขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์นะครับเงินทองมันก็ไม่ได้ว่าจะหาง่ายซะทีเดียวนะครับส่วนมากไปซ่อมมาแล้วมันไม่จบ นะครับต้องมาเสียซ้ำเสียซ้อนนะครับอย่างมีบางเคสเพิ่งอย่าง D-Max ที่ผมลงคลิปไม่ D-Max ตัวเตี้ย X Series ที่ลงคลิปไปก็เพิ่งซ่อมเสร็จมาเดือนเดียวขับไม่ได้เลยนะครับวิ่งจากขอนแก่นลงมาชลบุรีนะครับก็เอามาให้ผมแก้ก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกหลายหมื่น นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเพราะว่างานที่ออกมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ผมก็เลยอยากจะใช้ช่องทางนี้นะครับในการนำเสนอขั้นตอนแล้วก็วิธีนะครับให้กับน้องๆ ช่างด้วยกันนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยนะครับอาชีพช่างเนี่ยมันรุ่นต่อรุ่นอยู่แล้วนะครับมันรุ่นต่อรุ่นเรามีอะไรดีนะครับทุกวันนี้สังคมออนไลน์มันกว้างไกลนะครับก็จะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ผมจะไม่ได้ก็คืองานของผมเนี่ยมัน งานช่างค้อนเนี่ย ของผมมันเป็นงานเหมานะครับมันทำเองทุกอย่างนะครับเพื่อนๆทำเองทุกอย่างแล้วก็คลิปที่ผมลงเนี่ยมันจะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานแชสซีงานประกอบงานสีนะครับงานซ่อมงาน เทคนิคโน่นนี่นั่นนะครับอารมณ์อะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จะพยายามที่จะลงคลิปให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ชม คลิปวิดีโอช่างศักดิ์อยู่จังหวัดไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกช่างศักดิ์ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับคลิปดีๆก็แชร์กันออกไปนะครับสลับขั้นตอนแล้วก็วิธีการ ทำงานของผม นะครับสำหรับตัวนี้ก็มันเป็นงานประกอบนะครับก็ จะให้ภาพบรรยายไปแล้วกันนะครับผมจะให้ภาพบรรยายการทำงานว่าผมทำงานกันยังไงส่วนรายละเอียดในส่วนตรงไหนที่ มันมีความสำคัญหรือ มันจะต้องโฟกัสจุดนั้นเป็นหลักผมก็จะอธิบายนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดให้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะมากได้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับนำไปปรับใช้นะครับงานมันก็จะออกมาได้ดีนะครับเมื่อก่อนผมก็ถามว่า ผมเก่งอะไรมากมายขนาดนั้นไม่นะครับเมื่อก่อนผมก็เคย ดัดแชสซีไปแล้วตั้งศูนย์ไม่ได้นะครับทุกอย่างที่ ศึกษามานะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะศึกษา ด้วยงานนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับก็อยู่ห่างไกลกันนะครับบางครั้งการบินเดี่ยวเพื่อนๆทุกคน <coughs> น่าจะรู้ถ้าใครเป็นช่างเราพอมีฝีมือก็ต้องย้ายอู่ก็ต้องบินไปอู่โน้นอู่นี้นะครับการทำงานมันก็จะหลากหลายแบบนะครับก็จะไปพบเจอช่างหลายท่านนะครับเราก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานะครับแต่ผมเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยกล้าที่จะถามนะครับไม่ค่อยกล้าที่จะถามหรือบางครั้งไปถามแล้วเขาไม่บอกอะไรประมาณนี้นะครับไม่บอกวิธีทำมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนะครับต้องมานั่งวิเคราะห์ตามงานเองก็เลยถือคติว่านะครับงานเนี่ยมันเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะครับเราสังเกตนะครับเรากล้าตัดสินใจเราลงมือทำผิดเป็นครูผมไม่กลัวงานผิดนะครับเพื่อนๆถ้าผมทำงานผิดผมขอผิดแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วผมจะเอางานที่ผมทำผิดเนี่ยมาวิเคราะห์ ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเชสซีไม่ว่าจะเป็นงานตัวถังไม่ว่าจะเป็นงานถอดประกอบนะครับ อะไรชิ้นส่วนต่างๆของรถเนี่ยนะครับถ้าผมทำงานผิดพลาดนะครับในจุดนั้นผมจะเอาเก็บมาวิเคราะห์ก่อนผมจะไม่ทิ้งถ้าทิ้งเลยเนี่ยนะครับยังไงนะครับเราเนี่ยมันถ้าเราทิ้งปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการสะสมสิ่งที่ไม่ดีสำหรับงานของเราแต่ถ้าเราไม่ทิ้งเราเอามาวิเคราะห์แล้วเราปรับปรุงเหมือนกับเรากลั่นกรองนะครับกลั่นกรองเม็ดทรายอะไรประมาณนี้ที่มันหยาบๆแล้วก็กรองจนมันเหลือละเอียดละเอียดแล้วก็ค่อยเอามาวิเคราะห์เอากลับมาใช้ใหม่อีกทีหนึ่งมันจะทำให้ เป็นนิสัยของเรานะครับ มันก็เลย ทุกวันนี้มันก็เลยติดนิสัยไปแล้วก็คือทำงานเนี่ยนะครับผมจะไม่มีคำว่าช่างหัวมันเนี่ยผมจะไม่เอามาใช้เลยนะครับบางครั้งผมได้ยินนะครับผมได้ยิน ช่างด้วยกันพูดเนี่ยอะไรประมาณนี้ผมก็ยังบางครั้งมันก็ยัง แหมเราเป็นช่างอะลูกค้าเอารถเข้ามาซ่อมเขาก็อยากได้ดีๆถ้าเราทำแล้ว ช่างหัวมันรถมันชนมาแล้วเราทำได้แค่นี้มันก็ไม่น่าจะ ถึง ต้องอะไรล่ะ ถึงจะปล่อยผ่านขนาดนั้นเนาะนะครับผมก็เลยไม่อยากจะปล่อยผ่านรถทุกคันที่ผ่านมือผมนะครับไม่ใช่ว่าอู่ผมเนี่ยจะเลิศเลอ perfect นะครับ มันไม่ใช่นะครับมันทุกที่ทุกอู่มันก็จะมีปะปนกันไปนะครับแต่ผมการันตีในงานฝีมือของผมเองนะครับผมไม่ได้อวยอู่ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ อวดสรรพคุณของอู่นะครับแต่ผมเอานะครับผมเอาความรู้เอางานของผมเอาขั้นตอนแล้วก็วิธีของการทำงานของผมมาเผยแผ่แล้วก็แบ่งปันให้กับน้องๆทุกคนที่ชอบในงานแก้ดัดแชสซีแล้วก็ซ่อมสีงานถอดประกอบอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆของรถยนต์นะครับคลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับก็ คลิปดีมีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ